สวัสดีครับ ผมจ่าประดู่ผิวชาแนลนะครับ ชมบรรยากาศการซื้อขายวัวควายนะครับ ตลาดนัดบ้านชาดนะครับ อำเภอเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผมมาซื้อควาย ข่อยไปซื้อควายเจ้าเลยไปที่นี่
ถ่ายรูปไปก่อน
ได้รูปไว้ที่ไหน
เป็นหลักฐานไว้เจ้าของงัว
มานี่มันมาซื้อควายกับเขา
ให้เพิ่นเองจัง 100 เด้อ ทั้งนี้ 100 ทั้งนั้น 100
ไปบายหีมัน โอ้ย พ่อผู้ช่วยดอก ขายบ้านเนี่ยอยู่บ้านเลย
กลาง กลาง บ้านแพง บ้านแพง